ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Joey Spurs นะครับผมกับเกม Pepsiman ผมเชื่อว่าเกมเนี่ยทุกเอ่อหลายคนละที่เคยเล่น เพราะว่ามันเกมตั้งแต่เพย์วันละ รุ่นเราก็น่าจะเคยเล่นกันนะครับเอามาถึงก็หัวโขกเลยโอ้ ก็คือเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนววิ่งครับผม ซึ่งมันก็จะมีทั้งวิ่งเหมือนคล้ายๆแบบเอ่อพวก Temple Run อะไรอย่างเงี้ยเออวิ่งวิ่งแล้วก็จะมีพวกสิ่งกีดขวางเราก็ต้องหลบนะครับผม แล้วก็จะมีบางช่วงที่เราต้องวิ่งหนีนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ฟึบจั่ว มาถึงก็เจ็บเลย Pepsiman อ่ะเรามาเล่นกันเลย เราไม่สนใจแล้วละ เอายังไงเนี่ย ตุบตับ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 ตุบโอ้โหมาถึงก็วิ่งเลยครับผม นี่เหมือนจะเร็วนะฟึบสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซื้อ วันนี้เราก็มีอะไรให้ช่วยหน่อยนะครับผม นะ ช่วยผมหน่อยเถอะเนี่ยเรื่องการผสมเป๊ปซี่เนี่ยสมไม่ทันสักทีเลยเนี่ยฮะอ๋อ ไม่พูดนานไปแล้วไปไม่ออก โอ้ภาษา มันบอกเนี่ยไปช่วยผมหน่อยนะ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 ขอร้องนะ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 คนเขาต้องการเป๊ปซี่กันเยอะมากๆเลย นะครับผมกลับบ้านเมืองที่ดูสงบสุขเนี่ย แต่คนที่ต้องการเป๊ปซี่เนี่ยเยอะมากเพราะอากาศมันร้อนนะครับ อากาศเมืองไทยมันร้อนมากๆเลยไม่น่าเลย นะเจ๊นะเจ๊เออคือ Pepsiman มันจะไม่ตอบเลยเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยได้เลยอ๋อตอบคำเดียวครับได้เลยมาแล้ว อ่ะเริ่มครับ เตรียมครับ อ้าวมันก็วิ่งมาแล้ว มาแล้วเราคืออันนี้นะครับเราก็ต้องเก็บตัวเป๊ปซี่แล้วเราก็ต้องหลบสิ่งกีดขวางทั้งคนทั้งอะไรอุ้ยเราโดดไงวะ ชิบหายแล้วโดดไงวะอ๋อกด A สไลด์นะครับผม กด X กระโดดนะครับผมอ่า ในในคีย์บอร์ดนะครับผมคีย์บอร์ดมันให้กด A กด X นะครับผม A สไลด์ เอ่อ X กระโดด ติ๊กต๊อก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 อู้หู มาแล้วโอ๊ยหลบเฮ้ยระวังระวัง เฮ้ยชุดโดด เฮ้ยโอ้โห นี่โถ Pepsiman ระดับ Pepsiman ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้หรอกนี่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 เก็บเก็บไปแล้วจะจะจะ Pepsiman เฮ้ยโอ้ย ก็ดูเหมือนไอ้ Pepsiman มันจะติงตองติงตองไงครับผม ทำใจเฮ้ยอยาอยาอยาเฮ้ย Pepsiman ถ้าเบิดในความเป็นจริงที่ว่าสมมติเราเล่นในเพย์วันเนี่ยมันจะมีเสียงเพลงครับ Pepsiman ตึงตึงตึงดีดึงตึงอ้าว ชัว <laughs> ดูมันปัญญาอ่อนเยอะเฮ้ย นี่สไลด์ ทำลายข้าวของเขาอีกโอ้มึงก็วิ่งนี่ไปแล้ว Pepsiman พับพับจุย จะตายแล้วครับจะตายแล้วจะตายแล้วไม่ได้ไม่ได้จะตายแล้วเฮ้ย โอ้ก็คือเราต้องหลบดีๆเลยเนี่ยหลบดีๆเลย ถ้าว่าสมมติรู้ว่าใกล้จะตายครับเราต้องเก็บไอ้กระป๋องเป๊ปซี่เยอะๆนะครับผมไปแล้วเฮ้ย แช่ โอ้ยหัว กดไม่ถนัดเลยว่ะ เอ เอ็กซ์ เนี่ยมาแล้วถึงแล้วเย้ ขอเป๊ปซี่กระป๋องนึง กด คือโหมันเหมือนเป็นสิทธิพิเศษครับแค่กดนี่กระป๋องก็หล่นลงมาครับไม่ต้องหยอดเหรียญ เอาเปรียบชาวบ้านนะ Pepsiman ครับซีนหนึ่งครับเคลียร์ครับผม เราเก็บเป๊ปซี่ได้ เก้าสิบเอ็ดกระป๋องนะครับผมโอ้โหเป็น new record เลย แล้วก็ clear time เป็นหนึ่งนาทีสามสิบเจ็ดวินาทีนะครับผมโอ้จะถือว่ายังไม่เป็น new record ขนาดนั้นครับอ่า โหลดก่อนครับด่านที่สองมาตุ๊ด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 มาแล้ว Pepsiman ปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮีย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมาเดินข้ามมึงข้ามทางมาลายดิวะ ว้า คือแม่งทางดีๆก็มีที่เดินแม่งไม่เดินครับไอ้เอ้า นั่นไงล่วงเลย <laughs> เอาใหม่ครับ คือ Pepsiman มึงทางดีๆก็มีที่เดินแม่งไม่เดินวะเฮ้ยโอ้ย โอ้ยงวยชัว หัวโขลกเลย <laughs> Pepsiman พับพับ Pepsiman พับพับ Pepsiman พับพับ Pepsiman เอ้ยโอ้ยเฮ้ยผมเกือบหล่น checkpoint รอแล้วครับผมไปแล้วตุ๊ด Pepsiman ปั๊บเฮ้ยโอ้จะหวาก ชัวคือก็ไปวิ่งทะลุบ้านเขาทำไมก็ไม่รู้นะครับคือมึงวิ่งเหมือนแม่ง ถ้าเป็น Temple Run นี่กดเลี้ยวเลี้ยวไปแล้ว ไปแล้วเฮ้ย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 เฮียเฮียเฮีย ทำไมกูต้องมาขี่สเก็ตอะไรเนี่ย Pepsiman ปั๊บปั๊บ เป๊ปซี่เฮ้ย Pepsiman ปั๊บปั๊บเฮ้ยกูรอด เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแล้วเป๊ปซี่อยากกินเป๊ปซี่เลยโอ้ยเฮ้ยลบลบนี่โถ Pepsiman มีอะไรที่คุณทำไม่ได้มั่งนี่ เฮ้ย ไปต่อโอ้โหยัดแค่สไลด์เลยสไลด์หนอนไลด์หนอนไปแล้ว ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บเอ้ยมาอีกแล้วโอ้ชอ ไอเหี้ยอะไรไปแล้ว เย้โอ้โหมีคนต้อนรับเพียบเลยครับจริง วันทยาวุฒิเชีย นี่ ครับฉากที่สองเราก็ทำเคลียร์ได้สำเร็จครับ ดึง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 โอ้โหตั้งแปดสิบสามกระป๋องเนี่ย แล้วเวลาล่ะ ว่าเขาให้เวลาหนึ่งนาทีสิบเก้าเราเป็นหนึ่งนาทีสี่สิบสามเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหชัว ดูมันปัญญาอ่อนเนี่ยไปยืนบังทางอ้าวชิบหายเราต้องอันนี้เราต้องวิ่งหนีครับ Pepsiman ปับปับ ปับปับเฮ้ย โดดไม่ได้ครับอันนี้ต้องหลบตรงเดียวนี่เก่งว่าเก่งว่าเก่งว่าโอ้ยมันโดดได้นี่ อ๋อโดดเอ็กเหมือนเดิมโอ้ชอมาแล้ว เออจะตายแล้วเออ สะกิดอีกทีนึงนี่ตายนะครับผม นี่กระโดดเก่งเว้ยโอ้โห Pepsiman เออ โอ้โหมันจะถึงแล้วอะตายก่อนเอาใหม่ Pepsiman ตึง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 มึงก็หลบข้างทางก็จบแล้วนะในความเป็นจริงเฮ้ยเอาอีกแล้ว ทำไมผมกดไม่ทันอ่ะเออ เออ มึงหลบข้างทางมึงก็ไม่เป็นไรแล้วเอออีกแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยระวังอย่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ย ต้องฝึกโดดครับฝึกโดดก่อน โดดไม่เคยจะตรงจังหวะเขาเลยครับ Pepsiman ปั๊มปั๊มปาดีดำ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 ปั๊ม ปาดีดำปั๊มโอ้ยชิบหายแล้วโดนเตะไปหนึ่งแล้วระวังครับระวัง ปั๊มปั๊มปาดีดำปั๊มปาดีดำเฮ้ยจ้า ด่านนี้เราต้องสมาธิดีครับเออสมาธิไม่ดีนี่ เจ๊งแน่นอนครับผม เอ้ย เออเฮ้ยหลบเฮ้ยโย่ว้าโอ้โหแม่งจะถึงแล้ว โอ้ no แบมปัมปาดีดำปัมปาดีดำปัมปาดีดำปัมเฮ้ยเอาอีกละ คือผมกดโดดไปแล้ว <laughs> มันไม่โดดให้เออเออ ไปแล้ว หลบหลบอ้าวเฮ้ยโดนสองแล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้ยยิ่งกว่า Temple Run เอาจบมาจบตายแล้วโอ้ย โอ้แค่ด่านแรกนะฮะ <laughs> แค่ด่านแรกผมก็เกือบตายตายไม่รู้กี่รอบเนี่ยไปแล้ว ก็คือมีโอกาสสามครั้งครับในการสะดุด หนึ่งละเห็นป่ะคือผมกระโดดกดกระโดดแล้วอ่ะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ย เสียวเสียว เอ้ยโอ้ยแม่งหลบอันนั้นได้โดนจักรยานชิบหายตายแน่ๆเลย เอาใหม่ ตึงตึงตึงดึงนี่ฝึกโดดฝึกโดดฝึกโดด <laughs> ไปแล้ว ตึงตึงตึงดึงจุ๊บ ไป นี่โดดไปแล้ว โอ้ย โอ้ยยังไปเกี่ยวมันอีกเนอะเอ้ยอ่ะ เอ้ย เอ้ยตาย <laughs> มึงหลบข้างทางก็จบแล้วไอ้ Pepsiman เอ้ย โอ้โหโอ้โห กระโดดมันไม่เคยพ้นเลย อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ่า เอ๊บเอ้ยเกือบ เออเฮ้ย Pepsiman ถึงถึงถึงดึงถึงถึงดึงถึงถึงดึง ผมว่าถ้าไม่มีนี่เป็นฮีโร่นี่ผมว่าไม่พวกเราตายก่อน เย้ผ่านแล้วเว้ยเฮ้ยเกือบเนี่ยมึงวิ่งหลบมึงก็จบแล้วในความเป็นจริงอ่ะ โอ้โถ โอ้ยครับเขาบอก stage หนึ่งนะครับผม ในฉากที่หนึ่งครับนี่เราเก็บได้เก้าสิบเอ็ดกระป๋องนะครับฉากที่สอง แปดสิบสามนะครับผมอ่าแล้วเวลาก็ประมาณนาทีครึ่งนะของสองด่านเลยก็ขอจบ part ไว้เพียงเท่า